สวัสดีครับ พบกับทัช GTR Max นะครับ ทัช GTR นะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับ ที่เราขับขี่รถจักรยานยนต์ หรือว่าชาวไรเดอร์ทั้งหลายนะครับ ที่ใช้หมวกกันน็อกนะครับ วันนี้ผม จะมาแนะนำสินค้าดีๆนะฮะหมวกดีๆที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือจะเป็นหมวกของยี่ห้อของ Yakx Helmet นะครับ Yakx Helmet เป็นยังไงบางคนสงสัยว่าเอ๊ะยักษ์ยี่ห้ออะไรผมไม่เคยได้ยินนะฮะผมเองผมก็แปลกใจครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเห็นนะผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมก็สะดุดตาเหมือนกันว่าเอ๊ะหมวกอะไรทำไมมันถึงชื่อยักษ์อะไรเงี้ยผมก็อยากทำความรู้จักนะครับ ก็สืบสาวราวเรื่องไปถึงนู่นเลยฮะโคราชเลยครับ พอผมไปถึงเนี่ย ผมก็บอกว่า Yakx helmet หน้าตาเป็นยังไง พี่เขาก็เลยส่งหมวกมาให้ผมนะครับ ตอนแรกผมก็มีหมวกส่วนตัวอยู่นะฮะที่ใช้ในการ test ทดสอบรถ แต่พอเวลาผมได้หมวกของตัว Yakx helmet ตัวนี้มานะครับ ผมก็ อยากจะลองดูว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับ ส่วนตัว ด้านของตัววัสดุเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ผมคุยเรื่องในเรื่องของ feeling ก่อนนะครับ feeling ของผมเนี่ยที่ผมใส่ทำการ test ทดสอบรถจักรยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ทั้งในประเทศไทยแล้วก็รถจักรยานยนต์ในต่างประเทศนะครับ ผมก็นำตัวเจ้าหมวกของ Yakx helmet ตัวนี้นะครับ ไปใช้ทำการทดสอบนะครับ แล้วก็มั่นใจนะครับว่าหมวก ตัวของยักษ์เองนะฮะที่จะสามารถปกป้องนะครับ อุบัติเหตุสำหรับผมที่จะทำการ test ทดสอบได้นะครับ ก็หมวกของตัว Yakx helmet ตัวนี้นะครับ หลักๆเลยรูปร่างหน้าตารูปทรงของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านขวานะฮะ ด้านหน้าครับ นะครับ ด้านข้างด้านซ้ายครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นะฮะสังเกตไหมครับ สังเกตอะไรไหม สังเกตตรงที่ลายนะครับ ก็จะเป็นลายแบบไทยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเขี้ยวยักษ์นะครับ ก็จะเป็นแบบลายตรงนี้นะฮะเท่มากเลยนะฮะบอกเลยเลยว่าเท่จริงๆนะครับ ส่วนทางด้านบนนะฮะก็จะเหมือนเป็นคิ้วเป็นคิ้วยักษ์นะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นคิ้วยักษ์นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลายแบบกระหนกนะครับ ก็จะมีโลโก้ของตัว Yakx helmet นะครับ ผมบอกได้เลยว่า Yakx helmet เนี่ยเขาดีไซน์ลายเนี่ย ผมเห็นครั้งแรกผมก็โดนใจนะ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงความเป็นไทยในเรื่องของการ ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย ซึ่งคนไทยเองเนี่ยขับรถ Motorcycle เก่งนะครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ แต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็มีน้องๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ว่าเป็นนักแข่งของไทยอย่างฟิล์มอย่าง เจ้าซุปเองก็ โอเคนะครับ ก็ไปไกลนะฮะ สักวันหนึ่งนะครับ คนไทยได้ไป MotoGP แน่นอนนะครับ ก็ เข้าเรื่องเลยดีกว่าฮะหมวกของ Yakx Helmet นะครับตัวนี้เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็น shield นะครับ shield ของเขาเนี่ยเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ นะฮะซึ่งมีความยืดหยุ่นนะครับและมีความแข็งแรง ค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้นะฮะทั้งสีดำแล้วก็สีขาวเลยนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะฮะตัวนี้จะเป็นพลาสติก โพลีคาร์บอเนตนะครับแล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆในตัวของหมวกนะฮะก็จะมีในส่วนของตัวเปิดปิดช่องลมนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้คุณสามารถที่จะเปิดหรือคุณจะปิดก็ได้นะครับ ในเวลาที่คุณขับรถบริเวณไปในทางไกลนะครับหรือว่าคุณขับรถเนี่ยคุณเริ่มที่จะร้อนละอยู่บริเวณด้านในของตัวหมวกนะครับศีรษะของคุณเนี่ยเริ่มร้อนแล้วคุณสามารถที่จะเปิดช่องลมได้นะครับช่องลมก็จะมีอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ บริเวณตรงช่วงด้านบนตรงนี้นะฮะด้านบนตรงนี้นะครับของตัวหมวกนะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีช่องลมที่แต่ตรงนี้มันไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ลมทั้งหมดเลยนะครับก็จะถูกย้อนนะครับ ออกแบบตาม aerodynamic นะครับก็คือลมจะเข้าทางด้านปะทะเข้าด้านหน้าหมวกตรงนี้นะครับลมจะเข้าปะทะด้านหน้าหมวกลมจะผ่านเข้าช่องที่1นะครับช่องที่2และช่องที่3นะครับก็จะมาออกตรงด้านหลังของหมวกนะครับ แล้วก็จะมีในช่วง ลมที่ออกด้านข้างตรงนี้เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับหมวกของ Yakx Helmet นะครับก็ได้มาตรฐานนะครับ DOT นะครับ DOT นะครับ นะฮะตัวนี้มีความปลอดภัยสูงเลยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยผมใช้ตัวของเจ้าหมวกยักษ์นะฮะเปลี่ยนมาใช้ตัวของเจ้าหมวกยักษ์แบรนด์ของคนไทยเองเลยนะฮะที่ดังมากในต่างประเทศนะครับก็ใช้ในทำการ test ทดสอบรถจักรยานยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถในประเทศไทยรถในต่างประเทศ รถเล็กแล้วก็รถบิ๊กไบค์นะครับชาวไรเดอร์ทั้งหลายเนี่ยบางทีผมใส่ไปเนี่ย ผมต้องบอกงี้ก่อน ตอนที่ผมใส่ไปก็จะมีสาวๆมองเฮ้ยพี่หมวกอะไรอ่ะสวยดีสวยจังเลยอะไรเงี้ยก็คือขอใบหนึ่งได้ไหมผมก็เลยบอกว่า นะเดี๋ยวผมคุยกับทางยักษ์ให้นะครับ <laughs> นะโอเคตัวสายรัดนะครับด้านในนะครับด้านในหมวกนะครับก็จะเป็น double D-ring นะครับตัวนี้เนี่ยมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะรัดคางได้อย่างปลอดภัยนะครับตัวนี้นะฮะวิธีการรัดนะครับเขาก็จะมีเหล็กห่วงสองชิ้นตรงนี้นะครับเราก็สอดตัวสายเข้าไปเนี่ยคือตัวเนี้ยมันดีกว่า grip lock ยังไงนะครับ grip lock เวลาเราเสียบเข้ามาแป๊ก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 เนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เวลาเราล้มไปหรือว่าใช้งานไปนานๆเนี่ยครับตัวพลาสติกตัว grip lock ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะแตกหักหรือหลุดได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐาน ของทางฝั่งยุโรปด้วยเหมือนกัน ว่าคุณใช้หมวกคุณจะต้อง เป็นสายแบบนี้นะครับ คุณก็สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับอ่ะผมทำแบบลัดขั้นตอนละกันนะครับ คุณก็มันมีความแข็งแรงนะครับเนี่ยฮะ มันแน่น มันจะแน่นมากครับ นะครับ แล้วเขาก็มีตัวกิ๊บล็อกตัวนี้นะฮะไว้ให้เราเก็บสายนะครับ เราก็กดเข้าไปเลย นะครับ คุณไม่ต้องมาเกะกะกับสายละนะครับก็คุณถือไปไหนเนี่ยคุณก็ถือได้สบายนะฮะคุณถือเลย สบายมากครับอ่ะกับหมวกตัวนี้ แล้วก็ด้านในของหมวกนะครับ ตัวของฟองน้ำนะครับ ตัวนี้ หลายๆท่านคิดว่าหมวกด้านนอกเนี่ยมันมีเล็กใบใหญ่ไหมมีใหญ่ไหมมีเล็กหรือเปล่า จริงๆแล้วอยู่ที่ตัวฟองน้ำด้านในนะครับ หรือว่าเขาเรียกกันอีกอย่างนึงก็คือเรียกของนวมหมวกนั่นเองนะฮะนวมหมวกตัวนี้เนี่ยสามารถถอดออกได้เช่นกันนะครับ นะฮะก็ฟองน้ำก็จะมีเป็นเบอร์ S นะครับเป็นเบอร์ M นะครับเป็นเบอร์ XL เป็นเบอร์ L นะครับแล้วก็เป็นเบอร์ XL แล้วก็ XXL ครับ หมวกเขามีหลายไซส์มากนะครับ ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าหมวกยักษ์ทำออกมาได้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็โดนใจนะครับหลาย ๆ ท่านที่ใช้มอเตอร์ไซค์อยู่ ราคาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าก็ไม่แพงนะครับ ราคานี้คือหลักพันเองนะฮะก็จะอยู่ประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 ประมาณนี้ฮะก็คุณมีตังค์ทอนแน่นอน แล้วคุณก็ยังได้ผมได้มาแล้ว นี่ ผมได้มาแล้วเสื้อสวยมากครับนะฮะมีทั้งสกรีนด้านหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นตัวของยักษ์เองนะครับ ซึ่ง ยักษ์ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันต้องถึงเป็นยักษ์นะครับอ่ะผมให้ดูข้างหลังก่อน นะครับ ข้างหลัง อ่ะ ผมชอบมาก มันเป็นอะไรที่มัน art มาก ฝรั่งเห็นฝรั่งเฮ้ย you ขายเสื้อผมไหม ผมบอกผมไม่ได้ขายผมมีอยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วผมก็ชอบด้วยนะครับ ก็เสื้อตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้ว ความเชื่อของคนไทยนะครับ ยักษ์เนี่ยจะอยู่อย่างเวลาเราไปวัดพระแก้ว หรือว่าเราไปวัดสะเกต หรือเราไปวัดสุทัศน์นะครับ หรือเราไปวัดบวรนะครับ เราก็จะเห็น ยักษ์นะครับ วัดท่าเตียนนะครับ เห็นไหมที่มีอุลตร้าแมนสู้กับยักษ์ท่าเตียนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ อันนั้นมันเป็นหนังการ์ตูน ก็จะฝรั่งก็ชอบนะครับ เรื่องของความเป็นศิลปะนะครับ ในเรื่องของลวดลายต่างๆนะครับนะฮะแต่ยักษ์เนี่ยมีนัยยะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในของ ผู้จัดทำหมวกของ Yakx Helmet เองนะฮะคำว่ายักษ์เนี่ยหมายถึงเป็นที่สุดของภูตผีปีศาจนะครับ นะฮะแล้วก็ยักษ์เองเนี่ย เปรียบเสมือนว่า คอยปกป้องคุ้มครองเราตลอดเวลานะครับคือเป็นที่สุดของภูตผีปีศาจนะครับก็ยักษ์เอง ก็ถือว่าเป็นเหมือนแบบ จะพูดว่าไงดีอะ นี่จะเป็นคนอวดผีเขาดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวผมวันไหนเดี๋ยวผมพาไปล่าท้าผีนะอ่ะเดี๋ยวอันนี้เป็นรายการเขาไม่เกี่ยวของเรานะฮะอ่ะโอเคแต่คนไทยเรามีความเชื่ออย่างนั้นนะครับโอเคถ้าใครเชื่ออย่างนั้นผมก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่ดีนะไปในทางที่ดีนะครับอ่ะเอาล่ะตัวของตัว Yakx helmet ใส่แล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ท่านผู้ชมดูครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะนี่ผมก็ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับผมใส่เนี่ยมันกระชับนะครับตัวบริเวณด้านหลังตรงนี้ก็ โอเคนะครับกระชับ มั่นคงนะครับแล้วก็หมวกเนี่ยหมวกของเขาเองเนี่ยในเวลาที่เราขับขี่เนี่ย เวลาเราขยับหัวเนี่ยมันจะไม่มีอาการที่จะบีบรัดหรือว่า ตึงมากจนเกินไปนะครับทำให้เกิดอาการเมื่อยล้านะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะ ผมประทับใจนะผมประทับใจแล้วก็มุมมองที่ผมขับรถนะครับมุมมอง ด้านกว้างตรงนี้ผมมองเห็นนะครับตรงนี้ผมมองเห็นนะฮะตรงนี้ผมมองเห็นนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยเวลาถ้าคุณทำความเร็วสูงๆนะครับเวลาคุณก้มแล้วคุณหมอบอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับคุณจะใช้สายตาเยอะที่สุดนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาที่คุณมองไปเนี่ยคุณจะมองได้ ชัดเจนนะครับไม่เป็นอุปสรรคในการขับขี่นะฮะแล้วก็ส่วนตรงด้านล่างเวลาที่เรามองมุม ทำลาดเฉียงลงมานะครับ คุณก็ยังสามารถมองเห็นบริเวณหน้าปัดของตัวรถของคุณได้นะครับม่านวัดความเร็วต่างๆหรือ ไฟเตือนต่างๆของรถคุณนะครับคุณก็ยังที่จะสามารถมองเห็นแล้วคุณก็ยังสามารถที่จะ control ได้ด้วยนะครับใน ทางที่คุณวิ่งไปด้วยนะฮะทำให้คุณมีความปลอดภัยมากขึ้นไปอีกนะฮะก็ตัวหมวกของ Yakx Helmet เองนะครับมี2สีนะครับ Yakx Helmet มี2สีนะฮะสีที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะฮะก็คือจะเป็นตัวของสีดำ นะครับแล้วก็ตัวสีขาวตัวใบนี้ก็จะเป็นหมวกประจำการของน้องเชษ GTR นะครับวันนี้เจ้าตัวไม่อยู่ผมก็แอบเอาหมวกมาจัดการซะเลยนะฮะก็หมวกตัวนี้นะครับ นะฮะ ผมลืมอีกอย่างหนึ่ง ถอดได้นะครับสามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับผมถอดให้ดู นี่ฮะนี่คือแผ่นปิดรัดคางนะครับที่จะกันลมหวนหรือว่าย้อนเข้าไปในหมวกนะครับ นะฮะ บริเวณด้านแก้มตรงนี้นะครับ มันจะมีเป๊ก เห็นไหมฮะ คุณก็สามารถที่จะดึงเป๊กตัวนี้ ดึงออกได้เลยเป๊กก็จะมี2จุดนะครับ นี่คือ แก้ม ด้านข้างนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นะครับคุณสามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับด้านในของหมวกเนี่ยคุณสามารถที่จะถอดได้ทั้งหมดเลยนะครับคุณสามารถทำความสะอาดได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าคุณ ขับไปไกลแค่ไหนเลอะเทอะแค่ไหน Yakx helmet ยังไงก็เอาอยู่นะฮะก็ ยังไงวันนี้เนี่ย ขอฝากด้วยครับ กับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับอย่างของหมวกกันน็อกของทาง Yakx Helmet นะครับแล้วก็ทางในเพจของทาง Yakx Helmet นะครับ Yakx Helmet Official นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมอยู่ตลอดเวลานะครับในเรื่องของ การแจกของรางวัลนะครับหรือถ้าใครอยากจะสั่งซื้อเฮ้ยผมสั่งซื้อได้ที่ไหนผมจะสั่งซื้อยังไงนะครับผมอยากได้จังเลยนะครับก็เข้าไปดูนะครับในเว็บไซต์ของทาง Yakx Helmet ได้โดยตรงเลยนะครับหรือนะฮะ โทรศัพท์นะครับเข้าไปติดต่อที่096ครับ878นะครับ5534นะฮะลองไปสอบถามดูก่อนได้นะครับว่าพี่หมวกกันน็อกของพี่ราคาเท่าไหร่พี่ส่งยังไงอะไรยังไงคุณอยู่จังหวัดไหนเขาก็ส่งให้คุณได้นะฮะแล้วก็ ตัวนี้จะเห็นผมใส่ ทำการ test ทดสอบรถจักรยานยนต์แน่นอนนะฮะแน่นอนต้องบอกได้เลยว่าผมจะใช้หมวกใบนี้เข้ามาประจำการ ใน GTR Max ของเรานะฮะในการ test ทดสอบรถจักรยานยนต์ในบ้านเรานะฮะส่วนถ้าเป็น รายการใหญ่ๆนะครับก็ อาจจะนะครับอาจจะนำหมวกยักษ์นะครับผมอยากนำหมวกยักษ์เนี่ยเข้าไปในรายการใหญ่ๆเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวคอยดูกันนะครับแล้วยังไงอย่าลืมติดตามชมนะฮะ GTR Max ของเรานะฮะ GTR Max อ๋อเดี๋ยวสักครู่ อ่ะโอเค ค่อยชั่วหน่อยครับเป็นไงกันบ้างครับที่ผมรีวิวหมวกกันน็อกของตัว Yakx Helmet ไปนะครับไม่ว่า คุณจะใช้รถรุ่นไหนประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับคุณก็สามารถที่จะมีความเท่ๆแบบไทยๆได้นะครับในลวดลายของเป็นลายไทยแบบหน้ายักษ์นะครับในหมวกกันน็อกของตัว Yakx Helmet เองนะฮะก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะครอบครองหมวกยักษ์นะครับอยากมีความเป็นไทยนะครับอยากใส่เข้าไปแล้วแบบใครมองคุณแล้วแบบกลัวอะไรเงี้ย นะคุณก็ใส่เลยอยากเคี้ยวด้วยนะมีเคี้ยวด้วยนะยักษ์อ่ะนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะได้ของตัวหมวกของ Yakx Helmet นะครับก็สามารถที่จะเข้าไป search ใน Facebook ดูได้นะครับ Yakx Helmet นะครับตรงๆเลยนะครับ Yakx Helmet นะครับก็คุณจะ จะเห็นนะครับกิจกรรมต่างๆไม่ว่ารูปภาพของตัวของสินค้านะครับแล้วก็ลักษณะพิเศษของตัวหมวกของยักษ์นะครับคุณสมบัติต่างๆนะครับในนั้นก็จะมีแบบครบถ้วนนะครับมากกว่าที่ผมรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็จะมีรายละเอียดที่อยากจะรู้ไว้ทั้งหมดเลยนะครับชัดเจนแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากติดตาม GTR Max ของเราด้วยนะฮะก็ปีหน้านะครับรับรองว่าเราจะมีคลิป นะครับเด็ดๆในการ test ทดสอบรถจักรยานยนต์นะครับไม่ว่า รถจักรยานยนต์ยี่ห้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถเล็กนะครับรถขนาดกลางหรือว่าเป็นรถขนาดใหญ่ นะฮะเราก็สามารถที่จะเอา ข้อมูลดีๆนะครับในเรื่องของการขับขี่ก็จะมีในเรื่องของ คอนเทนต์ต่างๆมีเรื่องของการ action เข้ามาเสริมด้วยนะครับก็ตัวนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับยังไงทัดเองก็จะมาอยู่ในส่วนของ มอเตอร์ไซค์ของทาง GTR Max นะครับก็ มาช่วยของทางฝั่งพี่เบิร์ดนะครับก็ตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับก่อนว่ากระแสของรถจักรยานยนต์ในบ้านเราเนี่ยเติบโตขึ้นมากนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะทัดก็จะผลิต ตัว รีวิว test ทดสอบหรือว่าวิดีโอดีๆออกมาให้กับทางผู้ชมทางบ้านได้รับชมอีกนะฮะยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดหรือข้อมูล ผมว่าข้อมูลก็โอเคนะ ผมว่าไม่น่าจะพลาดนะ ก็ถ้าเอางี้ดีกว่าใครมีข้อเสนอหรือว่ามีข้อสงสัยหรือมีข้อติชมนะครับก็สามารถที่จะ เข้าไปในเพจของทาง GTR Max นะครับใน Facebook นะฮะเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้นะครับอยากให้เราปรับเปลี่ยนยังไงนะครับอยากให้เปลี่ยนพิธีกรไหม แต่อย่าเปลี่ยนผมเลยนะ ทนฟังผมไปหน่อยนะก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนผมเลยอยากให้เป็นยังไงอยากให้ผมไปเทสทดสอบรถรุ่นไหนนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเชดโอเคนะแต่ผมยังอยู่นะ แต่อย่าไปบอกเขานะเดี๋ยวเขาจะมาว่าผมเอาเดี๋ยวเขาน้อยใจนะครับขี้น้อยใจอยู่ด้วยอ่ะยังไงฝากด้วยครับกับเว็บไซต์ gtrmax.com นะครับก็จะมีสาระเรื่องราวในเรื่องของรถใหญ่นะครับในเรื่องของรถจักรยานยนต์นะครับ ข่าวเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับรวมถึง รถรุ่นใหม่ที่เปิดตัวในตลาดบ้านเราหรือว่าเปิดตัวในโลกนี้นะฮะรวมไปถึงเรื่องของ กินเที่ยวนะครับเฟี้ยวสุดๆผมชอบตอนนี้มากเลยเนี่ย นึกถึงตอนนี้อะไรหิวทุกทีเลยคอเริ่มแห้งแล้วอ่ะนะฝากด้วยนะครับยังไงถ้าใคร สงสัยยังไงก็สามารถที่จะมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าสอบถามเราได้ครับยังไงก็วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับ GTR Max on Tube ครับ